เพื่อนในห้องแชท บีม เป็นเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปี ที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ต เขามักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องแชทออนไลน์ แชทกับเพื่อนที่ไม่เคยพบหน้ากันจริงๆ คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง เสียงแจ้งเตือนจากแอปแชทก็ดังขึ้น หวัดดีบีม ฉันรู้จักนายดีเลยนะ บีมขมวดคิ้ว ใครกัน ชื่อนี้ไม่คุ้นเลยสักนิด เออ นายเป็นใครอะ แค่เพื่อนคนหนึ่งไง นายคงลืมฉันไปแล้ว บีมรู้สึกแปลกๆ แต่ด้วยความอยากรู้ เขาจึงตอบกลับไป งั้นบอกมาสิ เราเคยคุยกันเมื่อไหร่ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมปีที่แล้ว วันที่นายโพสต์ว่าอยู่บ้านคนเดียว ใช่ไหม บีมใจหายวาบ วันนั้นเขาจำได้ดี เพราะเป็นคืนที่พ่อแม่ของเขาไม่อยู่บ้าน และเขาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ว่าคืนนั้นอยู่บ้านคนเดียว ดูหนังผีคนเดียวเลย แต่เขาไม่เคยบอกใครในแชท เออ นายรู้ได้ยังไง ก็ฉันอยู่กับนายทั้งคืนไง เขารู้สึกไม่ดีกับคนคนนี้ แต่ก่อนที่เขาจะกดบล็อก คนแปลกหน้าก็ส่งภาพมาให้ เป็นภาพของเขากำลังนั่งเล่นอยู่บนเตียงท่ามกลางความมืด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือภาพนี้ถูกถ่ายจากมุมด้านหลังของเขา บีมหันควับไปมองด้านหลัง ไม่มีใคร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขารีบพิมพ์กลับ นายอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ จู่ๆ หน้าจอโทรศัพท์ของเขาก็ดับลง เหมือนไฟดับทั้งบ้าน ทิ้งให้บีมนั่งตัวสั่นอยู่กลางความมืด บีมข่มใจไปเปิดไฟ แต่ขณะที่เขาก้าวไปหน้าประตู แกรก แกรก เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นข้างหลัง เขาหยุดชะงัก ใจเต้นแรง เขาไม่อยากหันไป แต่สัญชาตญาณบอกว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลังเขา แค่แมว ต้องเป็นแมวแน่ๆ บีมพยายามปลอบใจตัวเอง แต่แมวของเขาเพิ่งตายไปเมื่ออาทิตย์ก่อน แกรก แกรก เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บีมรวบรวมความกล้าและหันควับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่บนผนังห้องกลับมีรอยขีดข่วน เขียนเป็นตัวอักษรใหญ่ ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด บีมรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า เขารีบไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาตำรวจ แต่โทรศัพท์กลับเปิดไม่ติด แล้วจู่ๆ หน้าจอก็สว่างขึ้นเอง ในแอปแชทมีข้อความใหม่เข้ามา อย่าพยายามหนีเลย ฉันยังอยู่ที่นี่เสมอ และฉันจะอยู่กับนายตลอดไป จู่ๆ กล้องหน้าโทรศัพท์ก็ติดขึ้นมาเอง บีมมองเห็นหน้าตัวเองบนหน้าจอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหวีดร้องออกมาคือ ด้านหลังเขามีเงาของคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น วันรุ่งขึ้น เพื่อนของบีมพยายามติดต่อเขา แต่ไม่มีใครได้รับการตอบกลับ พ่อแม่ของเขากลับมาที่บ้านและพบว่า บีมหายไปอย่างไร้ร่องรอย โทรศัพท์ของเขาตกอยู่บนเตียง หน้าจอแสดงแค่แอปแชทที่เปิดค้างไว้ และมีข้อความสุดท้ายจากคนแปลกหน้า ถึงตานายแล้ว